ไม่ให้เลี้ยงลูกด้วยหน้าจอจะต้องทำยังไง สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หลายบ้านก็มีคำถามในใจค่ะว่า ถ้าเด็กไม่ให้ดูจอแล้วจะต้องทำยังไง ทบทวนกันนะคะ แรกเกิดถึง 2 ปี เราไม่ให้ดูจอเด็ดขาดค่ะ หลัง 2 ปีนะคะ ให้ดูเท่าที่จำเป็นค่ะ ไม่ควรเกินวันละ 1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งหากเราไม่ให้ลูกดูจอนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มัก มีคำถามคือว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงนะคะ มันมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะที่เราสามารถให้ลูกทำได้โดยที่ไม่ดูจอค่ะ เช่นนะคะ การอ่านหนังสือนิทานกับลูกนะคะ การหาของเล่นหรือว่าของที่ลูกสนใจเนี่ยให้ลูกนั่งเล่นค่ะ โดยที่พ่อแม่เนี่ยเริ่มเล่นกับลูกก่อนนะคะ ให้เขาดูค่ะว่าของสิ่งนี้มันเล่นยังไงนะคะ เช่นเอาระนาดของเล่นมาตีให้ลูกดู ลูกก็จะได้ทำตามแล้วก็เล่นนะคะ การต่อเลโก้ต่อจิ๊กซอว์ค่ะ เราต้องเริ่มเล่นให้ลูกดูก่อนค่ะ แล้วลูกเขาก็จะได้ทำตามค่ะ 3 ค่ะ เป็นการทำกิจกรรมภายนอกบ้านร่วมกันค่ะ เช่นการพาไปเดินเล่นวิ่งเล่นข้างนอกโยนบอลเตะบอลนะคะ ปั่นจักรยานเล่นขาไถค่ะ อันนี้ก็เป็นการลดหน้าจอที่ดีเลยทีเดียวค่ะ และทำให้ลูกกินข้าวได้เยอะด้วยนะคะ 4 ค่ะ การเล่นทรายเล่นดินเล่นน้ำค่ะ ก็หากิจกรรมค่ะให้ลูกทำในการเล่นทรายเล่นดินเล่นน้ำค่ะ เช่นการเล่นทราย การกรอกน้ำใส่ขวดนะคะ การเล่นน้ำจากสระน้ำนะคะ หรือกระมังนะ อาบน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ 5 ค่ะ การชวนลูกทำอาหารง่ายๆค่ะ เช่นบัวลอยค่ะ หรือว่าทำเป็นขนมปังหน้าหมูค่ะ ทำร่วมกันแล้วก็อาหารนี้ก็นำมากินค่ะ จะทำให้ลูกสนุกกับการทำอาหารแล้วก็อยากกินมากขึ้นด้วยค่ะ 6 ค่ะ การระบายสีค่ะ อาจจะเป็นการระบายสีลงกระดาษ การระบายสีใส่ปูนปลาสเตอร์นะคะ หรือการใช้สีนะคะ สีชอล์กนะคะ หรือว่าสีที่เขียนพื้นได้นะคะ มาเขียนพื้นลงรถหรือว่าพื้นถนนหน้าบ้านแบบนี้ได้เลยค่ะ 7 ค่ะ บ้านพี่กัลใช้บ่อยค่ะ การเล่นจ้ำจี้ตบแปะนะคะ กับลูกน้อยค่ะ ช่วงเวลาที่เรากำลังรออะไรบางอย่างค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ลูกดูจอค่ะ ก็เล่นกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ ต้องนำกันไปปฏิบัติดูนะคะ ก็จะได้ลดหน้าจอให้กับลูกด้วย แล้วก็ถ้าใครมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือที่บ้านใช้กิจกรรมอะไรนะคะ เพื่อลดหน้าจอลูกค่ะ ก็คอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์ได้เลยค่ะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ